มามามาเข้าครัว นึ่งข้าวเหนียวนำกัน นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็สิตำป่นจ้ะ ป่นปลากินกับผักไปเก็บมาแต่สวนพู้นล่ะ วิธีนึ่งข้าวเหนียวยายจิ๋วก็สินึ่งจั่งซี้ล่ะ บ่ได้มีหวด เดี๋ยวกลับไทยรอบหน้ายายจิ๋วสิซื้อหวดมินิมาอยู่จ้ะ หวดที่เพิ่นอั่นนึ่งใส่หม้อน้อยน้อยนั่นนะพี่น้องจ๋า เขาเอิ้นอิหยังยายจิ๋วก็เคยเห็นอั่นหมู่เพิ่นใช้อยู่เนาะ เดี๋ยวรอบหน้ากลับไทยพู้นล่ะจ้ะ ยายจิ๋วสิหาเบิ่งมาไว้ท่านึ่งข้าว ตอนนี้ก็นึ่งใส่อั่นซึงแล้วก็ใส่อั่นผ้าขาวบางไปก่อนเนาะจ้ะ เบิ่งแหน่ อยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้องง่ายง่ายตามสไตล์ยายจิ๋วนี่ล่ะ นึ่งข้าวสุกแล้วก็สิมานึ่งผักกินกับป่นปลา ผักก็สิเป็นผักซุกินีเนาะ ผักตลาดเพิ่นล่ะจ้ะ ซุกินีเจ้าของบ่ทันออกหน่วยดอกพี่น้อง แล้วก็คั่วพริกคั่วหอมคั่วกระเทียมลงใส่ หอมหอมตำให้เพิ่นแหลกแหลก มื้อนี้ก็สิป่นปลา ปลาก็สิเป็นปลาเท้าล่ะจ้ะ ปลาเท้าปลาใส่มองไว้อยู่หน้าหมู่บ้านนี่ล่ะ ต้มป่นไว้สามตัวจ้ะนี่ แกะเอาตั้งแต่เนื้อมัน พู้นน่ะ สามตัวก็ได้บักหลายหนึ่ง แกะเนื้อปลาก็บ่เห็นหุ่งปานใด บ่ได้ใส่แว่นตาจ้ะ สิมีก้างปนไปนำหรือใด แล้วก็มาปรุงเครื่องกันจ้ะ ปรุงก็ปรุงง่ายง่ายใส่ผงเอลซ่าเรานี่ล่ะ แล้วก็อั่น ลักใส่อั่นพริกผงจักหน่อยเนาะ หยอดน้ำปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาลงไป อย่าใส่หลายปลาร้ามันสิมีกลิ่น คุณสามีสิกินนำบ่ได้ แล้วก็หยอดน้ำร้อนหน่อยหนึ่งจ้ะพี่น้องจ๋า เอาแล้วก็หว่านลงไปจ้ะ ใบหอม โคเลโคเลให้มันเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้แล้วจ้ะ ชิมรสชาติแซ่บก็ตักเสิร์ฟโลดจ้ะ อยู่ต่างแดนของเคยกินเคยอยากอยู่บ้านเรามันก็คิดอยากเนาะจ้ะ อยากกินก็ต้องเฮ็ดกินเอาเอง ต่างแดนเพิ่นบ่มีขาย พู้นน่ะเมนูอาหารข้อยมื้อนี้ คักอีหลีจ้ะ ผักชีลาว ผักกาดหิน ผักสลัด ต้นหอม จากสวนผักทั้งนั้นล่ะจ้ะนี่ มาพร้อมกับป่นปลามื้อนี้ข้าวเหนียวร้อนร้อน โอ้ย ของมักของแซ่บล่ะจ้ะ มามามากินข้าวแซ่บแซ่บนำกันจ้ะ นี่ล่ะจ้ะอาหารก็ง่ายๆ ตามสไตล์บ้านๆ ตามสไตล์ยายจิ๋วนี่ล่ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนร้อนกินกับป่นปลา บ่ <laughs> บ่ได้มักกินคือเจ้าเด้ โอ้ย พี่น้องจ๋า ขออนุญาตใช้มือเด้อจ้ะ มันสิเข้ากันดี อืม ป่นปลาสามตัวพู้นเด้อนี่ ใส่พริกสองหน่วยแล้วก็ใส่พริกผงไปหน่อยหนึ่ง อืม ลองมา อืม แซ่บ อืมฝรั่งกินป่นปลา เลมอนไหม
Mm.
เลมอนเนาะบีบบักนาวใส่จักหน่อยจะสิแซ่บแล้วจิ๋วเอาบักนาวมาบีบก่อนใส่บักนาวจักหน่อยจังสิมีรสชาติอืมกินบัดนี้เท่าอืมกินให้เข้ากันคลุกให้เข้ากันมากินง่ายๆอยู่ง่ายๆจ้ะคุณน่ะซาลามี่ก็มีเด้
Mm.
ซาลามี่หมูแผ่นน่ะเนาะหมูอันบ่ได้ข่อยสิกินข้าวเหนียวเอ้า
Mm.
บ่ข่อยสิกินข้าวเหนียว Baby sticky rice กินข้าวเหนียวกับอันหมูแผ่น <laughs> มาจ้ะพี่น้อง กินข้าวแซ่บๆนำกันข้าวเหนียวก็ติดมือดีดีหนึ่งดนโพดเนาะฝรั่งเราปั่นข้าวบ่เป็น กินบ่ได้ก็ยายจิ๋วก็ได้ปั่นข้าวให้อืมหิวข้าวพ่อใหญ่ไปส่งเรือลูกค้าอยู่ท่าเรือเฮาก็มาเลยได้กินข้าวสวยมื้อนี้โอ๊ยระวังก้างปลาเด้อบ่เห็นหุ่งยายจิ๋วก็บ่เห็นหุ่งก้าง ปลา
Kommt der Fisch noch oben.
เอออืมมากันผักชีลาวสดๆจากสวนบ่ต้องย้านสารเคมีอืมแซ่บพี่น้องจ๋าอืมกินเบิ่งสลัด
Mm. You can eat it. You can eat the salad.
อืม
No?
อืม
Mm.
อืมสลัดสดๆปิดกล้องเขาไว้ก่อนเขาจะเย็นอืมกล้องเขาก็งามมันหน้าไปให้มากินข้าวกับไข่เจียวกินข้าวเหนียวกับไข่เจียวเข้ากันดีอยู่อืมอืมแบบทอดไข่สองหน่วยเดี๋ยวบักหลายหนึ่งไข่กับหน่วยใหญ่อืมมันกันน่ะกินน้ำพันกันน่ะอืมฉุนฉุนขึ้นจมูก
You eat this?
อืม <laughs> สู้ผักอันกระถินข่อยบ่ได้อืม บวบฝรั่งซูกินี หนึ่งนะ อืมหวานดี มื้อนี้ลูกค้าไปออกสองหลัง จังว่าขอยกินข้าวแล้วข้อยสิไปเฮ็ดเวียก มื้อแลงก็ลูกค้าเชิญไปกินข้าวอยู่นำเขาอีก อืม อืม เดี๋ยว
Mm. Mm.
กินกับผักชีลาวก็แซ่บจ้ะ อืม สลามี่ตัวนี้มันสิรสชาติเผ็ดๆจักหน่อย อืม อืมครับ มีแต่แนวแซ่บๆเจริญอาหารจ้ะพี่น้องมื้อนี้ อืม ผักกาดหินว่ะ อ่อนดีดี มื้อใดมีเมนูข้าวเหนียวนั่นมื้อนั้นยายจิ๋วเจริญอาหารจ้ะ กินข้าวเบิดหลาย ของหมัก ป่นปลา กินคำใหญ่ๆจั่งแซ่บอย่ากินคำน้อย อืม บิ๊กบิ๊กอืม
Mm.
อืม อืม ผักกาดเหียนม่อนลงไป วาซาบิ อืม แซ่บนะ อืม จักแซ่บบ่แซ่บติ ตำบ่เฮ็ดเผ็ดป่นย้านเลากินนำบ่ได้ อืม เอาล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ขออนุญาตกินข้าวก่อนเนาะจ้ะ แล้วสิฟ้าวไปเฮ็ดเวียก ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณสุผู้สุคนที่เข้ามารับชมมาติดตามเด้อจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆยายจิ๋วแหน่เด้อจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า